بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับมาร่วมกันสร้างบ้านสร้างครอบครัวนะครับภายใต้ร่มเงาอิสลามให้เป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับก่อเกิดขึ้นในบ้านของเราครับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องประเด็นเกี่ยวกับนำอิสลามเข้าสู่บ้านเรือนของพวกเรานะครับก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่เราจะต้องศึกษานะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับสัจธรรมนะครับว่าจะทำอย่างไรให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้มีอิสลามเข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งในวันนี้ครับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามนะครับก็กลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะออกอากาศเป็นประจำนะครับที่เป็นรายการสดนะครับทุกวันอังคารนะครับเวลา 9:30 น.ถึงเวลา 11 น.โดยประมาณนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมบุคอรีอันกะรีมีนะครับนั่งอยู่กับท่านพี่น้องครับร่วมกับพิธีกรร่วมรายการของเราอีกคนหนึ่งครับอาจารย์นาอีมวงศ์เสงี่ยมครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้เรามาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับอาจารย์บุคอรีครับในวันนี้ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยหรือว่าหัวข้อที่จะพูดคุยคือเรื่องอะไรครับ
ประเด็นในวันนี้นะครับก็น่าจะต่อจากประเด็นในคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของการสร้างบ้านนะครับก่อนที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยนะครับเราจะต้องมีสมาชิกในบ้านนะครับซึ่งไม่ใช่สมาชิกเก่าแล้วแต่จะเป็นสมาชิกใหม่นะครับหมายถึงในเรื่องของการเลือกคู่ครองนั่นเองนะครับในวันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการ แต่งงานแหละ
ครับ
นะครับหลังจากที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเข้าสู่พิธีที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เรานั้นมีสมาชิกเพิ่มในบ้านใหม่นะครับที่เราจะสร้างบ้านไปด้วยกันด้วยกับอิสลามนะครับนั่นคือการแต่งงานนั่นเอง
ครับ
พูดถึงภาษาไทยคำว่าแต่งงานเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะมานั่งนึกย้อนคำสองคำคำว่าแต่งกับคำว่างาน นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแต่งงานเนี่ยมันมายังไงนะครับทำไมถึงเรียกว่าแต่งงานนะครับซึ่งในหลักภาษาไทยเนี่ยนะครับก็อาจจะมีบางคำที่เราไม่สามารถหาต้นตอปลายเหตุได้นะครับว่าแต่งคำหนึ่งงานคำหนึ่งเนี่ยมารวมกันเป็นการที่เอาชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมารวมไว้กับชีวิตอีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนะครับนี่คือคำว่าแต่งงานในภาษาอาหรับเนี่ยเรียกว่าอะไรครับคำว่าแต่งงานเนี่ย
ในภาษาอาหรับเนี่ยเรียกว่านิกะห์ อันนิกะห์หรือว่าอัซซะวาจ
ครับ อัซวาจ
ก็คือสองความหมายที่ปรากฏในอัลกุรอานบอกว่าก็คือความหมายก็คือการแต่งงานนั่นเอง
ครับ
นั่นคือหมายถึงการอนุญาตที่จะให้ ชายและหญิงเนี่ยสามารถมีความสุขซึ่งกันและกันได้
อืมครับ
อย่างในทางพจนานุกรมไทยเนี่ยก็คือการแต่งหรือว่าการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา
อืม
โดยที่ปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณีที่เขามีมา
ครับ
หมายถึงว่าอาจจะมีพิธีการมั่นหรือพิธีการแต่งงานเนี่ยก็ตามประเพณีของแต่ละที่อันนี้คือของไทยทั่วไป
อืม ครับ
แต่สำหรับอิสลามเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในเรื่องของการแต่งงานเพราะแน่นอนอิสลามเป็นศาสนาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า
ใช่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราถือว่าในการกระทำต่างๆต้องได้รับการอนุญาตจากพระผู้เป็นเจ้าก่อน
อืมถูกต้องเลยครับ
อาบุรี จะเห็นว่า ในด้านการกินเนี่ย
ครับ
มุสลิมก็เลือกที่จะกิน
อืม
ก็เหมือนกันการแต่งงานเนี่ยมุสลิมก็ต้องเลือกหรือว่าใช้วิธีที่ถูกต้องในการที่แต่งงานเช่นกัน
ครับผม
นะฮะ
คือจะไปยึดตามประเพณีทั่วๆไปนะครับโดยที่เราเห็นว่าประเพณีทั่วไปเนี่ยเขาจัดงานแต่งงานกันอย่างไรนะครับหรือว่าเริ่มต้นด้วยกับพิธีการแต่งงานอย่างไรเนี่ยแล้วเรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราโดยที่ไม่ดูหลักการของอิสลามเลยเนี่ยไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเพราะหลักคำสอนอิสลามเนี่ยมาจากพระเจ้าอยู่แล้วนะครับมาจากพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงรู้ดีที่สุดนะครับว่ามนุษย์นั้นนะสมควรกับสิ่งไหนนะครับและจะดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างไรนะครับโดยที่ไร้คู่มือเนี่ยไม่ได้นะครับจะต้องนำคู่มือคืออิสลามเนี่ยนะครับมาประกอบในการดำเนินชีวิตครับซึ่งในวันนี้ก็จะมาแตกประเด็นนะครับในเรื่องของการแต่งงานเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมต้องแต่งงานการแต่งงานเนี่ยมันสอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์หรือว่ามันมีความสำคัญกับมนุษย์อย่างไรบ้างครับ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยนำเสนอไปในส่วนหนึ่งแล้วว่าจริงศาสนาอิสลามศาสนาแห่งธรรมชาติ
ครับ
เราเนี่ยทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยที่อัลเลาะห์ใช้เนี่ยมันสอดคล้องกับธรรมชาติทั้งสิ้นเลย
อืม
ทีนี้พอมาสโคปที่การแต่งงานเนี่ยอิสลามเป็นศาสนาสายกลาง
ครับ
เราบอกแล้วว่าเราปฏิเสธการเสรีทางเพศ
อืม
ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธการเป็นนักบวชโดยที่ไม่มีการแต่งงาน
ครับ
อิสลามเนี่ยอัลเลาะห์บอกว่าวะกะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะตอ
อืม
และดังกล่าวนี้เนี่ยเราได้ทำให้พวกเจ้าเนี่ยเป็นประชาชาติที่อยู่สายกลาง
ครับ
ดูนะครับอาจารย์บุคอรี ในเรื่องต่างๆในอิสลามอยู่สายกลางทั้งสิ้นเลย การศรัทธาต่อท่านนบีการใช้จ่ายให้ใช้อย่างประหยัด
ครับผม ประหยัด
ไม่ประหยัดจนเกินไปจนกระทั่ง ถึงกับขี้เหนียว
ตระหนี่อืม
แล้วก็ไม่ใช้จ่ายมากเกินเจือนจนเกินไปจนกระทั่งสุรุ่ยสุร่าย
ครับ
ในการศรัทธาในเรื่องของนบีเนี่ยเราศรัทธานบีว่าเป็นมนุษย์
อืม
ขณะเดียวกันมีกลุ่มหนึ่งเขาศรัทธานบีว่าเป็นพระเจ้า
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งคือเขาศรัทธาต่อนบีหรือศาสดาเนี่ยผิดเพี้ยนก็คือเขาอิจฉาริษยาบรรดานบีเลยเป็นสาเหตุทำให้พวกเขาเนี่ยไปฆ่านบี
อืม ครับ
นะฮะแต่อิสลามเนี่ยอยู่สายกลางเช่นกันฮะในเรื่องการแต่งงาน อาจารย์บุคอรีครับปกติแล้วเนี่ย บางคนเขาอาจจะเห็นว่า มนุษย์เนี่ยมีความรู้สึก อารมณ์ทางเพศหรือว่าเป็นชาวะหรืออารมณ์ใฝ่ต่ำเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เสียหายไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ อืม อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติอย่างสิ้นเชิงเหมือนกันแต่อิสลามอยู่ตรงกลางอัลลอฮ์ได้บอกยืนยันว่าเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ต้องอยู่ในกรอบ
ครับ อืม ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าลาตักรบุซซินา
อือฮึ
อย่าได้เข้าใกล้กันทำซินา
ไม่ได้บอกว่าอย่าทำ
อย่าทำ
อืม
บอกว่าอย่าเข้าใกล้ก็คือการทำซินาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเกลียด
ครับ
การมีความสุขทางเพศแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ยืนยันหรือว่ายอมรับในการที่มนุษย์เนี่ยจะมีความรู้สึกหรืออารมณ์ทางเพศได้
อืม
เราบอกว่าซุยีนะลินนาซิฮุบบุชชะฮวาติมินันนิซาอิวัลบานีน
อือฮึ
มนุษย์เนี่ยได้ถูกประดับประดาหรือให้ถูกทำให้เกิดความชอบพอ
ครับ
กับ ผู้หญิง
อืม
แล้วก็ลูกหลานแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ชื่อเสียงหน้าตาต่างๆในซูเราะห์อันนิซาที่เราได้กล่าวไว้ดังนั้นเนี่ยเป็นการยอมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าการที่เรามีความรู้สึกกับเพศตรงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับ อืม
มากกว่านั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ก็ได้บอกอย่างในอายะห์เมื่อกี้เนี่ยอัลลอฮฺได้บอกไว้ในตอนท้ายอายะห์ว่าซาลิกะมาตาอุลฮายาติดดุนยา
อือฮึ
ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นผู้หญิงจะเป็นลูกหลานจะเป็นชื่อเสียงจะเป็นเงินทองเนี่ยมันเป็นความสุขทางด้านดุนยา
อืม
ซาลิกะมาตาอุลฮายาติดดุนยาวัลลอฮุค็อยรุ วัลลอฮุอินดะฮูฮุสนุลมะอาบแต่อัลลอฮ์เนี่ยมีที่กลับที่ดียิ่ง
อือฮึ ครับ
อัลลอฮ์บอกว่ามันเป็นความสุขของโลกดุนยา
อืม
แล้วท่านนบีก็มาขมวดปมบอกว่า อัดดุนยามาตาอุนกุลละฮะ
อือฮึ
ดุนยาเนี่ยเป็นความสุขทั้งหมดเลย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขชั่วคราวทั้งหมดเลย
ครับ
วะคอยรุมาตาอิฮะแต่ความสุขที่ดีที่สุดก็คือการได้ที่ผู้หญิงที่มี
อือฮึ มารอะห์ศอลิฮะห์
เป็นคนดี
อืม
นั่นคือเป็นการบ่งบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ชายคนหนึ่งจะชอบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์บุคอรีครับท่านนบีเองเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมรับด้วยซ้ำไปว่าตัวท่านเองเนี่ยมีความชอบกับผู้หญิงและก็น้ำหอม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
ท่านนบีได้บอกว่าฮุบบิบะอิลัยยะ
อืม
มินดุนยากุม
อือฮึ
มันถูกทำให้ชอบสำหรับฉันในเรื่องราวของดุนยาของพวกเจ้าเนี่ยก็คืออัตตีบวนิซะ
ครับ อือฮึ
คือเครื่องหอมแล้วก็ผู้หญิงแต่นบีว่าวะจุอิลัตกุรตะไอนีฟิศศอลาห์แต่ทำให้ฉันมีความสุข
อืม มากที่สุดเลยอืม
มากที่สุดก็คือการละหมาด
การละหมาด ครับ
หมายถึงว่านบีเนี่ยไม่ได้แยกระหว่างการละหมาดกับการแต่งงานหรือว่ากับผู้หญิงกับเรื่องของน้ำหอมเกี่ยวกับเรื่องของดุนยาเนี่ย
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นข้อบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สอนให้มีความสอดคล้องกับธรรมชาติอย่างมากที่สุด
ครับ
ไม่ใช่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แต่บรรดานบีท่านก่อนอัลลอฮ์ก็ได้ยืนยัน
อืม
วะละกัดอัรซัลนามินกับวะละกัดอัรซัลนารุสุลันมินกับลิกะ
อือฮึ
วะญะอัลนาละฮุมอัซวาจันวะซุรริยะห์
อือฮึ
แล้วเราได้ทำให้มีรอซูลก่อนหน้าพวกเจ้าก่อนหน้าท่านนบีเนี่ยบรรดารอซูล
อืม ครับ
แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยมีบรรดาภรรยาและลูกหลาน
อืม
ดังนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องธรรมชาติไม่ใช่เฉพาะของนบีของบรรดาคนดีต่างๆที่ ก่อนหน้าเรามาแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็เคยแต่งงานเคยมีลูกหลานมาแล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการแต่งงานถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใครจะปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้ขณะเดียวกันศาสนาก็สำทับไว้ว่าห้ามเลยขอบเขต
อืม อืม
บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอาจารย์บุคอรีขออีก
ครับ
ประเด็นหนึ่งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาจะมีความสุขกับทางเพศเนี่ย วัลลซีนะกะฟะรูยะตะมัตตะอูนะ วะยะกุลูนะกะมา ตะกุลุนอันอาม
อัลอาม
อัลลอฮ์ได้บอกว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาจะมีความสุขแสวงหาความสุขทางโลกนี้
อืม ครับ
และจะบริโภคต่างๆเนี่ยเหมือนกับปศุสัตว์ แต่สำหรับมุสลิมสำหรับคนที่มีศาสนาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับสัตว์ถึงแม้เขาจะมีความต้องการที่มันเหมือนกับสัตว์โดยทั่วไปเนี่ยแต่มนุษย์อัลลอฮ์ให้สติปัญญามาดังนั้นเนี่ยจะมีข้อแตกต่างธรรมชาติยังคงอยู่
อืม อืม ครับ อืม
แต่ การมีศาสนาหรือการมีสติปัญญาเนี่ยจะมาครอบคลุมธรรมชาตินี้อีกทีนึง
ครับผมครับผมก็เป็นที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของธรรมชาติที่อิสลามวางกรอบเอาไว้อย่างรอบคอบมากเลยนะครับว่ามนุษย์กับสัตว์เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมานะครับให้เป็นสรรพสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นบนโลกดุนยานี้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เหมือนกันเลยนะครับมีสังคมมีพ่อมีแม่เหมือนกันนะครับแต่แตกต่างตรงที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรติมนุษย์เนี่ยมีความ
ครับ
เหนือกว่าบรรดาปศุสัตว์ทั้งหมดนะครับแต่มีมนุษย์บางกลุ่มที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับและไม่รู้จักธรรมชาติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับเลือกที่จะทำอะไรที่มันขัดกับธรรมชาติที่อัลลอฮฺสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมครับเนื่องจากอาจจะเป็นไปได้ว่าอิสลามเนี่ยเขายังไม่รู้จักเป็นไปได้ว่ายังไม่รู้จักว่ากรอบของอิสลามเนี่ยศาสนาที่พระเจ้าได้มอบมาให้เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนเลยนะครับที่จะต้องเผยแพร่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับให้กับผู้คนที่ยังไม่ได้รู้จักอิสลามเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าสิ่งที่มันมีความสำคัญนะครับสิ่งที่มันจำเป็นในการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่านึกคิดเองแล้วก็เห็นว่ามันดีก็ทำไปนะครับแต่ต้องมีกรอบต้องมีคู่มือในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับครับ
ครับ อย่างประเด็นที่ว่าเรื่องสุดโต่งเนี่ยเพิ่งดูข่าวมาผมจำไม่ได้ประเทศอะไรเขาอนุญาตที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยแต่งงานกันได้
อืม
คือเลสเบี้ยนแต่งงานด้วยกันก็คือเนี่ยเป็นฝั่งหนึ่งที่กำลังสุดโต่งและอีกฝั่งหนึ่งที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ครับ อืม
เขาก็พยายามรณรงค์ว่าการแต่งงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกัน
อืม
หรือว่าการมีความสุขทางด้านเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ซึ่งก็สุดโต่งอีกฝั่งหนึ่งคือทั้งสองเนี่ยสร้างความเสื่อมเสียให้กับสังคมทั้งสิ้นเลย
อืม ใช่ครับ
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้บอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ให้เราเนี่ยแต่งงาน
อืม
มากกว่านั้นเนี่ยท่านนบียังกำชับให้เราแต่งงานด้วยหะดีษที่เราเคยกล่าวมาแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ ครับ
มีชาย3คน
อืม
ที่มาหาท่านนบีมาไปที่บ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปถามบรรดาภรรยานบีว่าท่านนบีปฏิบัติอิบาดะห์อย่างไรบ้าง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืมอยากจะนำไปใช้ด้วย
เพราะ อยากจะนำไปใช้แต่พอฟังแล้วดูเหมือนว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ท่านนบีทำเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ อืม อืม
ก็เลยบอกว่าคนหนึ่งในพวกเขาเนี่ยก็บอกว่าอานะ
อืม
ส่วนฉันเนี่ยนะ
อืม
ฟาอินนีอุซัลลิลไลอับดาฉันจะละหมาดกลางคืนตลอดเลย
อืม ไม่นอนเลย
ไม่นอนเลยทั้งคืนเลย
ครับ อืม
นี่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งว่าส่วนฉันเนี่ยอัซูมุดดารวะลาอุฟติร
อือฮึ
ฉันจะถือศีลอดตลอดทั้งเดือนเลยจะไม่ละศีลอดหมายถึงว่าทุกวันจะถือศีลอดตลอดเลย
ตลอด อืม
อีกคนหนึ่งว่าส่วนฉันน่ะอานะอาตาซิลุนิซะฟะลาอาตะซาวจุอับดัน
อืม
ฉันจะขอปลีกตัวออกจากผู้หญิงจะไม่แต่งงานอีกแล้ว
อืม
นบีเนี่ยเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์อภัยโทษให้ความผิดที่ผ่านมาความผิดที่จะเกิดขึ้นนบียังทำขนาดนี้
อืม อืม
แล้วพวกเราล่ะต้องทำมากกว่า นบีได้ยิน3คนนี้ได้พูด
อืม
เรื่องราวว่าจะทำอิบาดะห์ขนาดนี้เนี่ยนบี
ครับ
เข้าไปหาเขาแล้วก็ปราศัยหรือว่าพูดกับพวกเขาอย่างจริงจังเลย
อืม
นบีสำทับว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังทำเนี่ยไม่ถูกต้องนะ
อืม
นบีบอกส่วนฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ เป็นคนที่กลัวอัลลอฮ์มากที่สุดคนที่ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์มากที่สุดแต่ฉัน
อืม
ละหมาดแล้วก็นอน
อืม
ถือศีลอดแล้วก็ละศีลอดวะอานะอัตซะวะยุนนิซะแล้วก็แต่งงานด้วย
อืม อืม
และนบีทิ้งตอนท้ายว่าฟามันรอกิบะอันซุนนะตีฟะไลซะมินนี
ฟะลัยซะมินนีครับ
แล้วใครที่รังเกียจสุนนะของฉันเนี่ยไม่ใช่พวกของฉัน
ชัดเจนเลย
นะฮะนั่นคือการสำทับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ให้คนหนึ่งคนใดหากคุณต้องการเป็นคนดีเนี่ย
อืม
แล้วคุณจะไม่แต่งงานเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะมากกว่านั้นนบียังบอกว่าการที่ชายคนหนึ่ง ร่วมหลับนอนกับภรรยามีความสุขทางเพศกับภรรยาเนี่ย
เป็นซอดากอฮ์
นบีก็เป็นซอดะกอฮ์ซุบฮานะฮัลลอฮ์
อืม
คือเราจินตนาการไม่ออกว่ามันแค่อนุญาตให้มีการมีความสุขทางเพศเนี่ย
ครับ
มันก็สุดยอดแล้วแต่นบีว่าเป็นอิบาดะห์หมายถึงซอดะกอฮ์ก็คือการทำความดีเป็นอิบาดะห์
อืม ครับ
ซอฮาบะห์ก็ถามนบี คนที่กำลังแสวงหาความสุขทางเพศของตัวเองตอบสนองอารมณ์ตัวเองเนี่ยเป็นซอดะกอฮ์ได้ไง
อืม อืม
นั่นนบีให้ปรัชญาไงฮะ
ครับ
นบีให้ปรัชญาว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ยไปมีความสุขทางเพศ
ทำซินา
ทำซีนาเนี่ยเขามีความผิดไหม
ครับ อืม
มีความผิด เช่นเดียวกันเขาใช้ในสิ่งที่ฮาลาลเนี่ยเขาก็ได้รับความดีเช่นเดียวกันซุบฮานัลลอฮ์
อืมครับนี่คือความเป็นธรรมชาติของอิสลามที่วางเอาไว้ในเรื่องของมนุษย์ที่มันสอดคล้องมากๆเลยนะครับหมายถึงว่ามนุษย์มีความต้องการนะครับอิสลามก็ไม่ได้ห้ามในเรื่องของความต้องการแต่ตีกรอบเอาไว้นะครับแถมยังสนับสนุนในเรื่องของความต้องการที่มันถูกต้องด้วย
นั่นคือ ดีครับ ครับ
ถ้าหากว่าไปทำในสิ่งที่ผิดเนี่ยมีความผิดในขณะเดียวกันถ้าหากว่าปรับสิ่งนั้นนะครับให้กลายเป็นสิ่งที่ถูกเนี่ยนะครับจะได้ผลบุญตามมาอีกนะครับแม้กระทั่งการร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยาเนี่ยนะครับก็ได้ผลบุญด้วยแล้วจะเป็นไปได้ยังไงครับกับการร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยาโดยที่ไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยไม่ได้ผ่านการนิกาเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือธรรมชาติที่อิสลามวางกรอบเอาไว้นะครับว่าเรื่องของการแต่งงานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยกับอิสลามนะครับบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยกับสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับนั่นคือสิ่งที่จะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของประเด็นของการแต่งงานเนี่ยว่าถ้าหากว่าจะแต่งงานแล้วเนี่ยเราเลือกคู่ครองไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเลือกคู่ครองเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเลือกยังไงเราเคยบอกไปแล้วนะครับว่าจะต้องมีทรัพย์สินความสวยงามเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับตระกูลเลือกได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องศาสนาโอเคแหละเราเลือกแล้วนะครับเราเลือกคนที่เราคิดว่าใช่นะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยเราเห็นว่ามันน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราในอนาคตเลือกแล้ว
ครับ
ต่อมาเราจะดำเนินสู่ขั้นตอนของการแต่งงานเนี่ย
ครับ
จันอิมครับมีอะไรจะแนะนำครับว่าการแต่งงานเนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไงครับหลังจากที่เราได้เลือกมุสลิมะคนหนึ่งและสำหรับมุสลิมะเนี่ยวาลีเนี่ยได้เลือกมุสลิมคนหนึ่งที่เป็นคนดีให้กับเขาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อตามแบบฉบับของอันอิสลามครับ
นะฮะเวลาเราต้องการแล้วเนี่ย การแต่งงานเนี่ยประการแรกเราทราบว่าเป็นธรรมชาติแต่ธรรมชาติเนี่ยมีช่องทางที่ถูกบัญญัติตามหลักการศาสนา
ครับ อืม
จริงๆแล้วหลักการศาสนาเนี่ยไม่อนุญาตที่จะให้ผู้ชายเนี่ยไปหาผู้หญิง
อืม
แล้วก็บอกว่าเรามาแต่งงานกันเถอะ
ครับ
แล้วผู้หญิงก็ตอบตกลงอย่างเดียวไม่ได้
อืม
เพราะผู้หญิงเนี่ยศาสนาถือว่า ความคิดความอ่านของเขาเนี่ย
ครับ
เล่ห์เหลี่ยมอาจจะไม่ทันผู้ชายก็ได้
อืม
ผู้ชายบางคนอาจจะมาดูเหมือนที่จะดีแล้วก็ไปขอไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็แต่งงานเลยถ้าผู้หญิงตัดสินใจตามลำพังเนี่ยอาจจะมีปัญหาขึ้นในอนาคตดังนั้นอิสลามวางกรอบ
ครับ อืม ครับ
บอกคุณจะไปขอคุณไปขอกับทางวลี
วลีคืออะไรครับ
วลีคือผู้ปกครองของฝ่ายหญิง
วลีคือผู้ปกครองครับ
ก็จะมีใครบ้างครับมีทั้งตั้งแต่คนแรกก็คือคุณพ่อ
อืม
ถ้าคุณพ่อไม่อยู่ก็คือคุณปู่
อืม
ถ้าคุณปู่ไม่ใช่ก็คือลูก
อืมฮึ
ลูกนี่มาก่อนพี่ชายน้องชายแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นพี่ชายลองมาก็เป็นน้องชายแล้วก็ญาติใกล้ชิดต่อไป
ครับ อืม คำว่าลูกหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอาลูกมาเป็นวลีเนี่ยยังไงกันนะครับสำหรับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว
วันนี้ได้ไง คนไทยก็แต่งงานไปแล้ว
เอาลูกมาเป็นวลีได้นะครับก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องศึกษานะครับว่าอยู่ๆเนี่ยเราเกิดชอบมุสลิมะคนหนึ่งเนี่ยอยู่ๆก็เดินไปหาเขาเลยแล้วก็บอกฉันขอเธอแต่งงานเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องนะครับทางที่ดีที่สุดก็คือไปหาวลีนะครับไปติดต่อผ่านวลีนะครับจะได้ป้องกันฟิตนะ
ใช่ อาจจะมีเคยเห็นทางด้าน ละครหรือว่าเป็นภาพยนตร์เนี่ยเขาก็จะมีว่าฉันรักเธอผมขอคุณแต่งงานนะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็จับมือผู้หญิงแล้วก็ คือขอกับแบบซึ่งหน้าแล้วก็ผู้หญิงก็ได้สิก็ตอบรับเลยแบบนี้ก็มันไม่ใช่แนวทางของอิสลามอยู่แล้ว
อืม อืมครับ
อยากจะให้ทางบุคลีช่วย ให้ คนที่อาจจะซึมซับกับ วิถีชีวิตของคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาอาจจะมีการ
ครับ
ชอบคอกันก่อนที่จะแต่งงานหรือว่าเวลาที่ต้องการที่จะแต่งงานเนี่ยเขาไปขอกับผู้หญิงเลย
อืม อืม ครับ
อาจจะมองได้ว่าเป็นการข้ามหน้าข้ามตาผู้เป็นผู้ปกครองของฝ่ายหญิงทั้งเป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
อืม ครับ
โดยที่เราไม่ได้ให้เกียรติกับท่านทั้งสองเลยและเราก็บอกว่าเราชอบแล้วเมื่อเราชอบแล้วทั้งสองคนชอบกันแล้วใครจะมาห้ามได้
อืม ครับ
รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนาของคนที่อาจจะ
อืม ครับ
อ้างแบบนี้ได้
มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะผมมองในเรื่องของมุมอิสลามเนี่ยนะครับอิสลามเป็นธรรมชาติที่สนับสนุนให้บุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยที่เป็นต่างเพศเนี่ยนะครับให้ได้แต่งงานกันและก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามีกรอบอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับและกรอบอีกกรอบหนึ่งนะครับที่อิสลามวางเอาไว้เนี่ยในเรื่องของวลีเนี่ยมีความละเอียดซับซ้อนและก็ลึกซึ้งมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นการข้ามหน้าข้ามตาเนี่ยไม่มีผู้ใหญ่คนไหนคงชอบหรอกครับที่จะมีลูกของเขาเนี่ยนะครับไปถูกขอหรือว่าไปขอคนอื่นโดยที่ไม่บอกผ่านผู้ใหญ่เนี่ย นะครับเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติกับผู้ใหญ่ที่อุตส่าห์เฝ้าดูเรามานะครับเลี้ยงดูเรามาเนี่ยนะครับตลอดชีวิตเลยจนกระทั่งถึงเราเนี่ยโตและอยากจะมีครอบครัวแล้วนะครับเรากลับข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่แล้วก็ไปสู่ขอเลยเนี่ยอิสลามก็เลยวางกรอบเอาไว้ว่าจะต้องมีวลีนะสำหรับมุสลิมะที่ ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงานเลยเนี่ยนะครับต้องไปหาวะลีแล้วนะครับแล้วก็ไปสู่ขอทางวะลีนะครับว่าต้องการที่จะสู่ขอลูกสาวเนี่ยนะครับในเรื่องของสำนวนเนี่ยนะครับก็จะมีสำนวนที่แตกต่างกันไปเนี่ยจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป
เอาแล้วถ้าเขาบอกว่าโอเคฉันไปหาวลีแล้วแล้วไปขอจากวลีเลยวลีให้เลย
ครับ
ได้ไหมฮะ
วะลีก็ต้องขออนุญาตเหมือนกัน
ครับ
นะครับวะลีก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าตัวเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเนี่ยมีมุสลิมคนนึงเนี่ยมาสู่ขอลูกเนี่ยนะครับ เขาเป็นยังไงยังไงก็ต้องอธิบายไปให้หมดเลยแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าลูกเนี่ยจะยอมรับหรือไม่
ครับ ใช่
ครับ
บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอ๋อโอเควลีเนี่ยคือเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว
ครับ
วลีเป็นผู้เลือกคัดสรรให้แล้วเปล่า
ไม่ใช่
อิสลามเนี่ยมองทั้งสองด้านผู้หญิงก็ต้องมีความพอใจด้วย
ครับ
จะเลือกใครมาเป็นคู่ครองเขาวลีไม่ได้ไปอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืน
อืม
ไม่ได้เป็นคนมานอนอยู่ด้วยกันกับเขาไม่ใช่แต่วลีคือเป็นคนที่ดูประโยชน์ที่ได้รับสูงสุดให้กับผู้หญิง
ครับ อืม
ดังนั้นอิสลามจึงห้ามการนิกะห์บางอย่างใช่ไหมอาจารย์โคลีอย่างเช่นการนิกะห์เรียกว่านิกะห์อัชชิกอรก็คือการแต่งงานโดยเอาลูกสาวของสองฝั่งหรือว่าผู้เป็นวลีผู้ปกครองเนี่ยเอาผู้ใต้การปกครองของทั้งสองฝั่งมาแลกกัน
ครับ แลกกัน
โดยที่ไม่มีมะฮัรเป็นตัวกลาง
อืม
ไม่จ่ายมะฮัรถือว่าการเป็นการยกลูกสาวให้เนี่ยเป็นมะฮัร
ครับ
ตรงนี้เนี่ยประโยชน์กลับไปหาใครฮะกลับไปหาตัววลีเอง
อืม
ประโยชน์ไม่ได้กลับไปหาตัวลูกสาวมะฮัรในลูกสาวไม่ได้ตรงนี้อิสลามเลยห้าม
ครับ
เพราะถือว่าประโยชน์ของการแต่งงานสูงสุดที่ได้รับเนี่ยคือตัวลูกสาว
อืม
แล้วก็ตัวผู้แต่งงานเอง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะมีถือว่าเอาศาสนาให้กับฉันแล้ว
อืม
ที่นบีบอกว่าลานิกาฮะอิลลาบิวะลี
ครับ
ไม่มีการนิกาห์นอกจากต้องมีวลีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าวลีเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานให้กับลูกสาวได้
ครับ
แต่ต้องขอด้วยที่เราได้นำเสนอรู้สึกจากสัปดาห์ที่แล้วว่า ถ้าเป็นคนที่เป็นแม่ม่ายเนี่ยต้องขออนุญาตจากเขา
อืม
ถ้าเป็นคนที่ยังไม่แต่งงานเป็นสาวโสดเนี่ยก็ต้องปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับเขาด้วย
อืมครับผม
ทั้งสองกรณีเลยนะครับ
เรื่องของการยอมรับของ สตรีที่ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงานหรือว่าหญิงโสดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็มีคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการปรึกษาการพูดคุยเนี่ยจริงๆแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นการบังคับหรืออะไรนะครับแต่เป็นการพูดคุยในเชิงแลกเปลี่ยนนะครับว่าถ้าหากว่ามีคนมาขอเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่มีหลักการศาสนาดีตามที่วะลีได้เห็นว่ามันดีนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีคนที่มีศาสนาดีมีลักษณะนิสัยดีที่ว่าเพิ่มมาสำหรับเจ้าบ่าวเนี่ยนะครับถ้ามีลักษณะนิสัยดีแล้วก็มีศาสนาดีนะครับถ้าหากว่าพอใจแล้วเนี่ยจงแต่งงานคำว่าจงแต่งงานในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าวะลีเห็นดีปุ๊บก็จับแต่งงานเลยแต่ต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตในที่นี้ในเชิงปรึกษาหารือครับก็พูดคุยนะครับและวิธีการยอมรับเนี่ยนะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็เคยถามท่านนบีเหมือนกันว่าสำหรับหญิงที่ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงานเนี่ยวิธีการยอมรับของนางเนี่ยคืออะไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกนะครับว่าการเงียบของนางคือการยอมรับของนาง เพราะบางทีแล้วหญิงโสดเนี่ยอาจจะอาย
และอายใช่
อาจจะเขินนะครับว่าอ่ะโอเค อาบีพ่อเนี่ยจะแต่งลูกเนี่ยให้กับมุสลิมคนหนึ่งที่เขาเป็นคนดีมากเลยนะลูกเห็นว่ายังไงลูกก็นั่งเงียบยิ้ม
นั่งหน้าแดงยิ้มเฉย
หน้าแดงไม่ยอมพูดไม่ยอมจานะครับพ่อก็ถามอยู่นั่นแหละถ้าหากว่าพ่อไม่ได้ศึกษาหะดีษเนี่ยจะเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่า
ๆอ๋อลูกไม่เอาแล้วแหละ
ไม่เอาแน่เลยปฏิเสธก็เลยไปบอกเขาปฏิเสธกลายเป็นปัญหาอีกในสังคมนะครับ
เออ ตอนหลังมาถามลูกสาวอีกทีหนึ่งเอาลูกตกลงจะแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ยเอ้าพ่อแล้วคนนั้นที่เข้ามาล่ะ
อันน่ะปัญหาแล้ว
ครับ ปฏิเสธไปแล้ว
ครับผมนั่นก็คือความไม่เข้าใจเป็นไปได้นะครับว่าความไม่เข้าใจนี้อาจจะเกิดขึ้นในสังคมนะครับแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนไว้แล้วนะครับคือหลักคำสอนที่ท่านนบีสอนเนี่ยนบีไม่ได้คิดเอง
อืม
นะครับทุกอย่างเลยมันเป็นวะฮีมาจากพระอัลลอฮ์นะครับเป็นสิ่งที่พระอัลลอฮ์ดลใจให้เหตุการณ์ต่างๆคำพูดต่างๆที่ท่านนบีพูดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับและพระอัลลอฮ์ก็ทรงรอบรู้ดีที่สุดนะครับว่าหญิงโสดเนี่ยเขาอายนะครับเขาไม่กล้าที่จะมาพูดหรือว่ายอมรับในเรื่องอะไรที่แต่สมัยนี้อาจจะคนละเรื่องกันนะครับอาจจะมีการตอบรับแล้วเพราะว่ากลัวเดี๋ยวพ่อจะเข้าใจผิด
คนละเรื่องคนละเรื่อง หัวหลุด
กลัวหลุดไปนะครับคนดีๆที่มาหานะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเอาไว้นะครับอย่างชัดเจนเลยว่าบอกนางและถ้าหากว่านางเงียบเนี่ยเท่ากับว่านางได้ให้การยอมรับแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะดำเนินได้ตามกรอบของอิสลามเลย
ครับ
นะครับไปสู่ขอแล้วก็มีการมั่นหมาย
มันมา
คำว่ามั่นหมายเนี่ยในภาษาอาหรับก็มีคำนี้เหมือนกัน
อืม
แต่สำนวนของคำว่ามั่นหมายในภาษาอาหรับกับสำนวนของภาษาไทยเนี่ยนะครับหรือว่าประเพณีของไทยเนี่ย
อาจจะแตกต่างกันนะฮะ
น่าจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับผมอย่างการมั่นหมายของคนไทยเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าการที่ผู้ชายฝั่งชายเนี่ยยก
ครับ
ขันหมากหรือว่ายกขบวนเนี่ยแล้วก็ไปเป็นพิธีตองเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
อาจจะเป็นไปได้แล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าการมั่นหมายแล้วเนี่ยเขาจะมีการใส่แหวนใช่ไหมฮะ
เขาเรียกแหวนมั่น
ที่นิ้วเนี่ยแหวนมั่น
ครับ
แล้วผู้ชายเนี่ยเป็นคนใส่ให้ผู้หญิง
อืม
แล้วก็ถือว่าเหมือนกับไกลๆว่าสองคนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันได้
อืม
สามารถไปเที่ยวด้วยกันได้เหมือนกับเพราะมั่นกันแล้ว
เพราะมั่นกันแล้ว ครับ
แล้วก็ความเข้าใจแบบนี้เนี่ยก็เข้ามาสู่สังคมมุสลิมด้วย
มีด้วย
ใช่ไหมฮะบางคนมุสลิมก็บอกว่าเอาฉันตอนนี้ฉันมั่นกับคนนี้แล้วเป็นอะไร
ครับ อืม
ฉันจะอยู่ไปไหนมาไหนกับเขาก็ได้แล้วคนอื่นบอกเอาคุณยังไม่แต่งงานเนี่ยไม่เป็นไรก็จะแต่งอยู่ดีมันต่างกันตรงไหนถ้าเขาถามแบบนี้
อืม มั่นกันแล้ว อืม ต่างกันแน่นอนนะครับซึ่งหลักคำสอนอิสลามอย่างที่บอกว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับการที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับจะฮาลาลนะครับหรือว่าเป็นที่อนุมัติอนุญาตเนี่ยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งหรือในมุมกลับนะครับ จะต้องผ่านกระบวนการนะครับซึ่งจะมีกระบวนการอย่างที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลย
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่านิกะห์ง่ายๆเนี่ยนะครับมันง่ายมากจริงๆนะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านกระบวนการเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดอะไรบางอย่างตามมาด้วยเพราะถ้าหากว่าไปอยู่กันแล้วเนี่ยนะครับแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยถึงแม้จะมั่นหมายกันแล้วเนี่ยยังไม่เป็นที่ฮาลาล
อืม ใช่เพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นว่าสมมุติว่าไปเกิดไปท้องขึ้นมาก่อน
ยังไม่เป็นที่ฮาลาลครับ อืม
หรือว่าพอไปท้องขึ้นมาแล้วไปมีอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยผู้ชายเกิดเปลี่ยนใจบอกว่าเอ้ยไปเจอคนอื่นที่สวยกว่าหรือคนอื่นที่ดีกว่าบอกว่าคนนี้ไม่เอาแล้วขอถอนมั่นเอาแย่แล้วสิ
ครับ นั่นปัญหา ครับ อืม
แล้วผู้หญิงเกิดไปท้องเกิดไปมีอะไรมาแล้ว
อืม
แล้วก็ผู้ชายไม่เอาแล้วเธอท้องกับใครล่ะ
อืม
ผู้ชายก็ปฏิเสธว่าฉันไม่แต่งงานกับเธอตรงนี้ปัญหาก็เกิดขึ้น
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยศาสนาจึงบอกว่าต้องแต่งงานก่อนคุณมั่นเนี่ยในหลักการอิสลามเนี่ย มีหลักการแค่ว่าคุณคือแค่ไปขอไปจองเท่านั้น
ใช้คำว่าจองครับ
แล้วจะมีอะไรที่แตกต่างกับคนที่ไม่ได้จองบ้างก็อาจจะมีบางประการอย่างเช่น
อืม
คนอื่นผู้ชายคนอื่นถ้าต้องการจะมาขอผู้หญิงคนนี้
ครับ
ไม่สามารถที่จะเข้ามาขอได้
จองไว้แล้ว
จองไว้แล้วที่ท่านนบีบอกว่าไม่อนุญาตที่จะให้ชายคนหนึ่งไปขอทับซ้อนกับชายคนหนึ่ง
อืม ครับ อืม
เพราะเราบอกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าการที่แต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนมันเป็นความสัมพันธ์ของสังคมครอบครัวของประชาชาติทั้งหมดเลย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่คุณแต่งงานต้องการไปขอคนนี้เนี่ย
อืม
ความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มกระจายไปทั่วแล้วหมายถึงว่า
อืม
เพื่อนของคุณจะมาขอผู้หญิงคนนี้เนี่ยอิสลามห้ามเอาไว้
อืม ไม่ได้แล้ว
ทำไมเพราะอิสลามไม่ต้องการให้สองคนนี้เนี่ยบาดหมางกัน
อืม ใช่
ถ้าคนนี้ไปขอแล้วคุณไปขอซ้ำอีกจากการเป็นเพื่อนกันคนรู้จักกันดีๆกันเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะเป็นศัตรูกันและไม่ใช่ศัตรูแค่สองคนอาจจะเป็นทั้งครอบครัวเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการห้ามการขอทับซ้อนกันการขายไม่ให้ทับซ้อนกันเนี่ยเป็นฮิกมะห์ที่ปรากฏในหลักการศาสนาเพื่อที่ไม่ให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันในระหว่างพี่น้องมุสลิม
ครับ อืม ชัดเจนเลย
นะครับ
มันทุกอย่างมันก็สอดคล้องกับธรรมชาติอย่างที่อิสลามได้วางไว้ทั้งหมดนะครับสำหรับช่วงนี้ก็พักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วค่อยมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์